สวัสดีครับ มาพบกันที่แล้วนะครับ กับช่องพรานฮอกครับผม ยินดีต้อนรับครับผม เข้าสู่ช่องพรานฮอกครับ มื้อนี้ก็ออกมายิงปลาคือเก่าครับผม ออกหมายคือเก่าครับ มื้อนี้มากะใส่บันไดมาครับผม เพราะว่าน้ำมันบกจากต้นไม้มาแล้วนะครับเนาะ หาหม่องขึ้นกะบ่มีนะครับ แถวหม่องใดก็ได้นะครับเนาะ น้ำกะบกคัก เดี๋ยวสิให้เบิ่งหมายครับ ครับ สิย่างลุยน้ำลงไปนี่นะครับ นี่ย่างลุยน้ำลงไปหม่องบุงไมยราบบุงนี่ลองเบิ่งนะครับ ว่าสิลงไปฮอดบ่นะครับ รถก็จอดอยู่เทิงพุ้นครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวลงไปลองเบิ่งนะครับ ว่าสิลงไปฮอดบ่นะครับ คันลงไปฮอดก็จั่งไปลุ้นนำกันนะครับ ว่าสิมีโตมีแต้มบ่นะครับ ลงไปฮอดแล้วจั่งให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม ไป ครับผม ลงมาฮอดจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ ฮอดจุดหมายแล้ว หม่องนี้ผมนึกว่ามันน้ำมันเลิกนะครับ ในบุงปลาไมยราบ แต่เป็นคู มันเป็นคูครับผม แต่ว่าก็มีปลาโดดอยู่ ปลาค่อน้อยโดดอยู่ครับผม เดี๋ยวจั่งลุ้นนำกันครับ ว่าสิมีโตมีแต้มบ่นะครับ หมายแบบนี้นะครับ ก็ยิงแต่นำขอบๆ หามันขึ้นมานำขอบๆ จั่งซี้ ขอบมุมจั่งซั้นนะครับผม ไป เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิหมานบ่ มีโตมีแต้มให้ได้เบิ่งได้ชมกันบ่นะครับ เพราะว่ากะบ่ได้โตได้แต้มกะมาหลายคลิปแล้วครับผม ไป ลองเบิ่งครับ ไปครับผม จุดนี้เห็นแต่ปลาค่อน้อยสองโตครับผม อยู่มุมนี้นะครับ อยู่มุมนี้ ก็เลยว่าสิย้ายไปอยู่ในมุมพุ้น เพราะว่ามันสิมีเห็นในจ่ายปลาสองปลานะครับ เป็นจ่ายสองมุม ก็เลยสิย้ายไปอยู่มุมนั้นนะครับผม ย้ายไปอยู่มุมพุ้น ไปครับ ย้ายไปลองเบิ่งครับผมว่าสิเห็นบ่นะครับ ในจุดนี้นะครับ ถ้าบ่เห็นก็ต้องได้ย้ายเข้าไปทางในพู้นคือเก่าครับผม ไป เข้าไปในดงไมยราบคือเก่าครับ ไป นี่ เบิ่งจุดที่สองกันครับผม มานี่ เบิ่งอยู่ในมุมนี้ละ พี้กับทางหลังอีกมุมหนึ่ง พี้ทางหลังอีกมุมหนึ่งครับผม เบิ่งที่สองจุดสองมุมนะครับผม ไปครับ ลุ้นนำกันเบิ่งครับผม ว่าสิเห็นตัวเห็นแต้มบ่นะครับ สำหรับมุมนี้ครับผม ไป ลุยกันเลยครับผม ไปครับ จุดนี้ก็เห็นตัวหนึ่งอยู่นี่นะครับ บักใหญ่เลยนะครับ ก็สิโลกว่าๆ หรือว่าสิ 2 โลครับผม ตัวใหญ่ครับ พอดีผมก็ค่าหันหน้ามาทางพี้ หันหน้ามาเบิ่งทางพี้นะครับ หันมาก็เห็นพอดี ก็อวยหน้าไม้เข้ามาแบบด่วนๆ นะครับ มันก็ตื่นเลย บึ้มไปเลยครับผม โอ้ น่าเสียดายนะครับ ก็เห็นตัวน้อยหนึ่งก็อยู่มุมนี้ ก็บ่ได้ยิงนะครับ มันลงแล้วก็สงสัยสิเห็นคนครับผม ไป ย้ายเข้าไปในบุงป่าไมยราบทางในลองเบิ่งครับผม ว่าสิหมานบ่ครับผม ไปครับ ย้ายหม่องครับ ไปครับ เลาะข้างทางมุมนี้ลองเบิ่งนะครับ เพราะว่าว่าสิเข้ามาเส้นทางพุ้นเข้าบ่ได้ครับผม เพราะว่าเขาเจ้า เสริมทางใหม่ครับผม ก็เลยได้มาเข้าทางนี้นะครับ บางหันกะถางทางพร้อมนะครับ ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับผมว่าสิเห็นตัวเห็นแต้มบ่นะครับ สำหรับอยู่มุมนี้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นข้างทางเข้ามาในสวนป่าคือเก่านะครับ แต่ว่าหั้นรถใหญ่บ่ทันเที่ยวนะครับ มีของผมคันแรกครับที่เที่ยวเข้ามาแล้วก็ถางทางปองนี้เข้ามาครับผม ไปครับ ไปลุ้นนำกันครับผม ว่ามุมนี้สิมีหยังบ่ครับผม ไป โอ้ อยู่บักไกล โอ้ เดินเลยทุกคน โอ้ย ไปมุมทางพุ้นละยิงบ่ทัน โอ้ย เสียดายแท้วะ ตัวบักใหญ่เลย โอ้ย มาใหม่ดู โอ้ เสียดาย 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 ยิงบ่ทัน ไอ้ชน นี่บ่ถืก โอ้ มันสิขึ้นมา แต่ว่ามันขึ้นแบบเห็นคนเลยแล้ว เออ เห็นคน เห็นคน มันมีหยังเลย ถืกบ่ เร็วเร็วเร็ว ถืก โอ้ย ของเด้อ ของไวแท้ มาได้ไหม ของเด้อครับ เดี๋ยวต้องได้ปล่อยไว้ซะก่อน จั่งจะลงไปเอา ไกลๆ จ่อๆ เลย โอ้ย มาของอยู่ในหม่องอันนี้โพด หลุดมา หลุดมาแล้ว หลุดมาแล้ว ของอีกแล้ว โอ้ย หลุดบ่ บ่ยอมหลุดเลย ต้องได้ปล่อยไปก่อนครับผม ใส่ลูกใหม่รอตัวใหม่ครับ เดี๋ยวจั่งลงไปเบิ่งกัน ยามสิย้ายหมายนะครับผม ไป เขาลงไปลุยก็สิเป็นม้างหมายนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งอีกก่อนครับผม หามีปลาตัวใหญ่มากครับผม ปลานิลตัวพร้อมงามนะครับ ครับ ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน จั่งไปเบิ่งนำกันครับ ตอนนั้นครับผม ไป ไปครับผม สิย้ายจุดแล้วครับ ลงมาเอาปลาตัวนี้กัน เอาปลาตัวนี้กันครับผม บุกเข้ามาเอาอยู่ในป่าดงดิบเลย เบิ่งเอาเลยครับผม มุ่นขนาดเลย เอาเดี๋ยว เอ้ย ดูกัน ดูสิ ดูสิ โอ้ โอเคอยู่ครับผม ปลาก็ถือว่าตัวสมควรอยู่นะครับนี่ ตัวปลา แจ๋วเลยครับผม รุ่น 2 ตัวโลก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม ปลานิลครับ ตัวปลานิลนะครับผม ไป จะได้ย้ายหมายครับผม เพราะว่าจุดนี้ก็เงียบนะครับ เห็นแค่นี้นะครับ ไปครับ ย้ายหมายกันก่อนครับผม ย้ายไปจุดใหม่ครับ ซื่อไม้พอดี ซื่อไม้พอดี โอ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องใจร้อน ใจร้อนมันสิพลาด ปลาอยู่ลึก แข็งมาก เหยื่อทันอีกแล้ว ถืกบ่ ถืกบ่ตัวนี้ เอ้า พลาดอีกแล้ว อีหยังวะ คือจะพลาดได้พลาดดีเลย มั่งหั่งมันเลยวะเนี่ย พลาดแล้ว พลาดแล้ว พลาดอีกแล้วมื้อนี้ โอ้ย ถืกบ่ ถืกบ่ บ่ถืก โอ้ย ห่ามึงเอ้ย อีหยังวะ เพื่อนหน่อยโพดติ ขึ้นปุ๊บบ่ได้ยินเลย อ้าว อีหยังวะ คือสิบ่ถืก บ่ถืก พลาดแล้ว พลาดแล้วงานนี้